อะไรกันนั่น นี่ฮะ ก็คือทางเข้าประตู เอ้ย ถนน Takeshita ในฮาราจูกุครับ ดูคน สุด
โอ้ไหลเป็นของคนเดินจะเดินได้หรอ
แน่นกว่ารถไฟตอนเช้าก็ถนนนี่แหละฮะ อันนี้คือไม่เรียกว่าเดินนะ ต้องไหลเข้าไป
ดูคน มันไม่ง่ายเลยที่จะเดินให้ไม่หลง
<laughs>
คิดถูกคิดผิดเนี่ย คิดถูกคิดผิดเนี่ย
เข้ามาในนี้
ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลย <laughs> นั่นน่ะสิ
ไปไหนเนี่ยตรงไป
เอาเลยอยากเดินไหนเดินเลย
ถ่ายให้ได้ ก็นี่ครับ ถนนที่เขาเป็นขึ้นชื่อของฮาราจูกุกัน นี่มาวันพฤหัสขนาดยนต์คนยังขนาดนี้ ไม่รู้ว่ามันมีอะไรหยุด
คนเยอะมาก ของถูกหรือยังไง
ไม่เคยมาตรงนี้
แต่คนเยอะมาก เยอะจนแบบ น่าตกใจอ่ะ นี่วันธรรมดาด้วยนะ ไม่ใช่วันหยุดนะ
แล้วส่วนใหญ่เป็นคนญี่ปุ่นเดินเลยนะ
อืม
ตอนนี้
เดินไม่ได้แล้ว
คนติดนะ เดินไม่ได้เลย
ดูสภาพให้ดูสภาพ นี่ คือเยอะจริงๆอ่ะ เยอะจริงๆอ่ะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งทางเลยเนี่ย
แล้วเดินไม่ได้เลยเดิน
ก็ใครจะเข้ามาเดินก็
ทำใจนิดนึงฮะ
เตรียมทำใจเลยนะฮะ เพราะว่า จะดูของยังไม่ค่อยจะได้เลยอ่ะ แต่ก็ยังมีร้านของตามทางอยู่นะ นี่ร้านเสื้อ มีสวยๆเยอะอยู่ แล้วก็มีเข็มกลัดตรงนิดหน่อยตรงโน้น แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกที่เห็นนะ จะเป็นพวกเสื้อผ้า ของแต่งหน้า เหมือน สไตล์แบบ ผู้หญิงมากกว่า มันติดมากเลยนะเนี่ย ดูดิ คือแบบคนเยอะมากอ่ะ คนเยอะจัด ไม่รู้เหมือนกัน เขาพูดอะไรยังฟังไม่รู้เรื่อง แต่รู้แค่ว่า ผู้คนที่เดินเข้ามา
ก็กลายเป็นว่าสรุปว่าตอนนี้คือคนเยอะเกินพนักงานก็เลยบอกว่าให้ไล่กลับให้กลับไปทางฮาราจูกุ station เหมือนเดิม
ก็คือตอนนี้โดนไล่กลับแล้วนะฮะเนี่ยสังเกตว่าคนที่เหลือโดนเดินย้อนขึ้นมาแล้ว ก็คือเยอะเกิน พนักงานก็เลยให้ ไล่กลับเลย <laughs> ให้กลับเดินกลับเลย
คือ
แต่เรา
มันติดจนเดินไม่ได้แล้วอ่ะตอนนี้ก็
ใช่ เสียดายมาก ก็ ไม่รู้จะถ่ายละ <laughs> เพราะว่าเราติดเราก็ติดตรงนี้เหมือนกัน
ใช่
โอเค
20 minutes later.
อ่ะ ประมาณ20 นาทีผ่านมา
ยังไม่ได้ไปไหนเลยครับ ยังอยู่ที่เดิม
เราก็ยังอยู่ที่เดิม
เพราะว่า ไปก็ไปไม่ได้นะฮะจะเดินกลับก็กลับไม่ได้เช่นกัน
มาเป็นเพลง ดูดิ จะแนะนำคนที่มาดีไหมเนี่ย ก็
แต่ว่าคนญี่ปุ่นเมื่อกี้คุยกับเขาเขาบอกว่ามันเป็น แต่ว่าเนี่ยคือที่คุยกับเขาเขาบอกว่ามันเป็นวันหยุด public holiday ก็เลยคนเยอะเป็นพิเศษ ไม่ใช่ทุกวันที่จะเป็นอย่างนี้ เพราะว่า อย่างของพี่ที่มาพี่พิมพ์เนี่ยก็เขาบอกว่าก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกวัน
ก็ใครจะมาก็ดูวันดีๆเนาะ จะไม่เจอจะได้ไม่ต้องเจอแบบเรา โอเค ไฟต่อ
นี่ฮะฮาราจูกุสไตล์ ไม่กล้าถ่ายเยอะเดี๋ยวเขาจับเอา <laughs> ก็เมื่อกี้เดินออกมาจากถนนเส้นที่คนเยอะๆแล้วก็เลยเปลี่ยนทางว่าจะ ลองไปทางที่ริมถนนเอาไม่งั้นไม่ไหวคนเดินเยอะเกิน แล้วเหมือนตอนนี้เห็นบอกว่าล่าสุดคือปิดถนนไปเรียบร้อยแล้วก็เลย ย้ายเส้นทางฮะ
ก็ คนยังมีพอสมควร เนี่ยเหมือนย้ายกันออกมาเดินข้างนอกไปด้วย เราก็ติดแงกอยู่ในนั้นนานเหมือนกันกว่าจะออกมาได้